สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆม สองทับหนึ่งที่น่ารักทุกคน กลุ่มของดิฉันออกมานำเสนอเรื่อง กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า โดยมีสมาชิกทั้งหมด ห้า คนดังนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กหญิงสุธาสินีทรัพย์เจริญ สอง เด็กหญิงสุธาทิพย์รู้อยู่ สาม เด็กชายทัชพงษ์เลิศหลิ่ง
สวัสดีครับ
สี่ เด็กชายสารบุญช่วย และดิฉันเด็กหญิงปันธิตาจงสาโรจน์ สวัสดีค่ะ ขอเชิญคุณครูและเพื่อนๆรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณสุธาสินีนำอ่านบทประพันธ์ค่ะ
บทประพันธ์บทที่เจ็ด กองเอ๋ยกองข้าว กองสูงราวโรงนายิ่งน่าใคร่ เกิดเพราะการเก็บเกี่ยวด้วยเขี้ยวใคร ใครเล่าให้คราดฟื้นพื้นแผ่นดิน ช้างพ่อขับโคกระบือหรือคันไถ สำราญใจตามเขตประเทศถิ่น ยึดหางยางยับไปตามใจจิน หางยางพินตามใจเพราะใครเอ่ย
ลำดับต่อไปขอเชิญรับฟังทำนองเสนาะจากคุณจุฑาทิพย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ บทประพันธ์บทที่แปด ตัวเอ๋ยตัวทะยาน อย่าบันดาลดลใจให้ใฝ่ฝัน ดูถูกกิจชาวนาสารพัน และความครอบครองกันอันชื่นบาน เขาเป็นสุขเงียบเงียบเงียบสงัด มีประวัติเป็นไปไม่วิถาน ขออย่าได้เย้ยเยาะพูดเราะราน ดูหมิ่นการเป็นอยู่เพื่อนตัวเอ๋ย บทประพันธ์บทที่เก้า สกุลเอ๋ยสกุลสูง ชักจูงจิตฟูชูศักดิ์ศรี อำนาจนำความสง่าอินทรีย์ ความงามนำให้มีไมตรีกัน ความร่ำรวยอวยสุขให้ทุกอย่าง เหล่านี้ต่างรอตายทำลายขัน วิถีแห่งเกียรติยศทั้งหมดนั้น แต่ล้วนพันมาประจบหลุมศพเอ่ย ลำดับต่อไปขอเชิญคุณสุธาสินีถอนคำประพันธ์ค่ะ
ถอดคำประพันธ์บทที่เจ็ด มองเห็นกองข้าวสูงราวกับโรงนาช่างน่าดีใจยิ่งนัก กองข้าวกองนี้เกิดจากการเก็บเกี่ยวด้วยเคียวของใคร และใครเล่าเป็นคนไถคาดพลิกฟื้นผืนแผ่นดินนี้ขึ้นมา เช้าก็ถือคันไถไล่วัวไล่ควายอย่างสบายใจอยู่ในทุ่งนา ยึดหางคันไถหันไปหันมาทิศทางต่างๆตามใจของตน หางคันไถหันไปในทิศทางต่างๆเพราะใครเล่า ถอดคำถอดบทประพันธ์บทที่แปด ตัวทะเยอทะยานเอย ขออย่าดลบันดาลใจให้มีการดูถูกชีวิตความเป็นอยู่ของชาวนา และขออย่า และขออย่าดูหมิ่นชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขา พวกเขามีชีวิตอยู่กันอย่างเรียบง่าย มีความสุข มีวิถีความเป็นไปไม่แตกต่างจากวิสัยปกติของมนุษย์ ขออย่าได้พูดจาเยาะเย้ยหรือดูหมิ่นพวกเขาเลย ลำดับต่อไปขอเชิญคุณปณิตาถอดคำประพันธ์บทที่เก้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถอดคำประพันธ์บทที่เก้าผู้ที่มี ผู้ที่มีชาติตระกูลสูงทำให้จิตใจของตนพองโตขึ้น โดยคิดว่าตนมีศักดิ์ศรีเหนือกว่าคนอื่น ผู้ที่มีอำนาจนำความสง่างามมาให้แก่ชีวิต ผู้ที่มีฐานะร่ำรวยย่อมหาความสุขได้ทุกอย่าง แต่ทุกคนล้วนรอการแตกดับของร่างกายร่างกายด้วยกันทั้งนั้น วถีแห่งเกียรติยศทั้งหมดล้วนจบลงที่การตายด้วยกันทั้งสิ้น ลำดับต่อไปขอเชิญคุณพัชพงศ์อธิบายคำศัพท์ค่ะ
ขอบคุณครับ ตัวทะยานแปลว่า อยากมีฐานะสูงกว่าที่เป็นอยู่ หางยาม แปลว่า หางไถตอนที่มือถือ ประวัติ แปลว่าความเป็นไป ผิน แปลว่า หัน กลับ พลิก สารพัน แปลว่าทั้งหมดทั้งปวง อินทรีย์ แปลว่าร่างกาย ขันธ์ แปลว่าร่างกาย ลำดับต่อไปขอเชิญคุณสันถามคำถามแก่ทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ คุณสังตอบ
ต่อจากนี้เป็นช่วงคำถามนะครับ เอ่อ จากบทประพันธ์บาทที่สองเกิดเพราะการเก็บเกี่ยวด้วยเคียวใคร ใครเล่าไถคาดพื้นผืนแผ่นดินคำว่าใครในที่นี้หมายถึงใครครับ ผมขอเชิญกลุ่มที่หนึ่งออกมาตอบคำถามครับผม
ชาวนา
ถูกต้องครับปรบมือ
ตรง
ต่อไปเป็นคำถามข้อที่สองนะครับ จากบทประพันธ์บทที่เก้าที่คุณปณิปฏิตาที่ได้อธิบายไป มีใจความว่าอย่างไร ขอเชิญกลุ่มที่เจ็ดออกมาตอบคำถามครับ
เออขอเป็นคำถามได้ไหมคะ
เอ่อบทสรุปของบทประพันธ์บทที่เก้านี่คืออะไรครับ
อธิบาย อธิบายบทที่เก้า
เอ่อถึงจะสูงสักแค่ไหนแต่สุดท้ายก็ต้องตายเหมือนกันอยู่ดีค่ะ
ต้องนะครับ เอ่อ ในนี้มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีกลุ่มกับผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ